อย่าไปแบกอะไรเพิ่มอีกเลย ลำพังแค่สังขารอย่างเดียวก็แย่อยู่แล้ว อย่าไปแบกสังขารอื่นเพิ่มอีกเลย คำนี้น่าคิดนะ หลับนอนคืนนี้ ไม่รู้ว่าแบกอะไรกันไว้เยอะแค่ไหน ลำพังสังขารคือร่างกาย ภาษาไทยนะ สังขารคือร่างกายเนี่ยมันก็หนักอยู่แล้ว ปวดเข่าปวดข้อปวดหลังปวดเอวปวดเนื้อปวดตัวปวดหัวปวดหู สารพัดจะปวด แล้วก็ไปแบกอย่างอื่นมาอีก ลำพังสังขารตัวเองอย่างเดียวก็แบกก็หนักพอสมควรแล้ว แต่คำว่าสังขารที่เป็นภาษาบาลีตรงๆเนี่ย ก็คือความคิดปรุงแต่ง รูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ สังขารตัวนี้คือการคิดปรุงแต่ง ลำพังสังขารร่างกายหัวเข่าเขาปวดมันก็เจ็บพอสมควร ไปปรุงแต่งเพิ่มอีก เอาสังขารคือความคิดปรุงแต่งไปเพิ่มอีกว่าทำไมคนอื่นเขาไม่ปวดมั่ง ทำไมเราต้องปวดอยู่คนเดียวเนี่ยปรุงแต่งซะแล้ว ทำไมเราเคี้ยวข้าวแล้วเจ็บฟันเหลือเกินยิ่งแก่แก่แล้วก็ไม่มีอะไรดีสักอย่าง ฟันเจ็บโดยธรรมชาติโดยสังขารก็เติมสังขารคือการคิดปรุงแต่งเข้าไปอีก ก็กลายเป็น สังขารลำพังเฉพาะปวดฟัน ปวดเข่าปวดหลังปวดเอวก็ว่าแบกสังขารร่างกายนี่ก็หนักแล้ว มาแบกสังขารคือความคิดเข้าไปอีกว่าทำไมคนอื่นไม่เป็นเขาก็เป็นกันหมดทุกคนเพียงแต่เขาไม่บ่นแค่นั้นเอง เงินสังขารร่างกาย ก็ว่าหนักแล้ว อย่าไปแบกสังขารคือความคิดปรุงแต่งเพิ่มอีกเลย ไม่ต้องไปปรุงแต่งมัน ดูธรรมชาติของมันเจ็บก็รู้ว่าเจ็บไป ทุกข์ทรมานก็รู้ว่าทุกข์ทรมานไป เห็นธรรมชาติว่ามันน่าเบื่อแค่ไหนที่เกิดและตายตายและเกิด อยู่อย่างนี้เห็นธรรมชาติจนจิตมันเกิดความเบื่อหน่าย นะมันจะได้หยุดปรุงแต่ง ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรให้ชอบใจไม่ปรุงแต่งอะไรให้เกลียดชัง ก็จะค่อยๆกระเถิบชีวิตเข้าใกล้สู่พระนิพพาน ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดกันอีก ค่อยๆเป็นไปแบบนี้สะสมความเข้าใจให้ถูกไปเรื่อยๆก็ดีนะ ลำพังเฉพาะสังขารร่างกายก็หนักพอแล้ว อย่าไปแบกสังขารคือความคิดปรุงแต่งมาเพิ่มอีกเลย ธรรมะคืนนี้ขอส่งทุกท่านเข้านอนเป็นพรอันประเสริฐ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ